มาแอบดูพ่อค้าคัดเสื้อไปขายคืนนี้กันดีกว่า วันนี้มีกระสอบมาลงเหรอคะ
ใช่ครับ วันนี้มีกระสอบเสื้อมาลงกระสอบใหม่ด้วย
โชว์เพื่อนๆหน่อยสิ เสื้อวินเทจ
นี
นี่
่ สวยไหม
สวย
มีอีก เดี๋ยว อันนี้เลือกไว้ให้แล้ว
กองไว้เต็มเลย
นี่ แบบหนึ่ง
สวยๆทั้งนั้นเลย
แบบไหนก็มี นี่ เสื้อลายหน้าหลัง ไซส์กำลังดี
อันนี้คัดไป
ไปไลฟ์ในบ้านดำ นี่
โอ้
สวยเนาะ
อันนี้เป็นเสื้อวินเทจแบบต้องคนรักจริงๆ
ใช
ต้องคน่ชอบจริงๆ ใช่ไหมพ่อค้า
ใช่ครับ ก็ต้องแบบคนใช่ใช่คนที่เขาชอบมันก็จะมีกลุ่มที่เขาชอบจริงๆ
ต้องคนที่เป็นเล่นเสื้อแบบนี้เลย
แล้วก็นี่
<laughs> น้องแมว
ใช่ใครสนใจตัวนี้ก็แคปรูปทักมาถามไซส์ได้นะ ว่าใครใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวจะได้วัดไซส์ให้
แคปรูป
ใช่
อู้ตัวนี้เซอร์มาก แต่มีตำหนิใช่ไหมนิดนึงใช่ปะที่เต็งบอก
ใช่มันมีตำหนิอ่ะ ตำหนิมีรูแต่ว่ามันเซอร์นะ
อัน
สวย นี่ มันเป็นสายเซอร์เซอร์นิดนึง
คือเสื้อวินเทจบางตัวนี้มันมีแค่ตัวเดียว บางตัวก็แบบมีตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันเสื้อแต่ละตัวมันมี story ของมัน เสื้อวินเทจอ่ะ มันจะมี story ในตัว พวกบางตัวคือแบบเขาทำมาน้อยทำมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น นี่
อู้สวย
สวย สนใจก็
ลองแคปรูปแล้วก็บอกไซส์
ใช่ครับ
บอกขนาดมาถามได้
ว่า ตัวเราอะใส่ไซส์อะไร ใส่หน้าอกเท่าไหร่อะไรเงี้ย แคปรูปแล้วก็ลองทักมาถามว่าตัวนี้หน้าอกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ราคา
เท่าไหร่ นี่ อันนี้เป็นเสื้อวง เป็นเสื้อวงนักร้อง นี่
อู้สวย
ทัวร์ หน้าหลังเลย
คืออันเนี้ยมันเป็นแบบ
สวย
เสื้อแบบสไตล์อเมริกันที่แบบเขาใส่กันเซอร์เซอร์ใส่กับกางเกงยีนเก๋ๆ
อือฮึ
ถ้าคนรู้จักแต่ง
ใช่
ถ้าคนรู้จักใส่คือมันจะเท่มากเลยเนาะ
ใช่ใช่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสื้อ
ว้าว
นี่ Green Day สวยตัวนี้สวยมาก
สวย
ก็ มันก็จะมีในกองนี่อีก
ยังไม่ได้คัด
ใช่
เพิ่งมาลงกระสอบ
ในกองนี้ก็มีแบบสวยๆ น่ารักแบบเนี่ยเท่ๆเออ
เอ้ ยสวยเอาให้เพื่อนๆดู
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย
นี่
สวย
เอ๊ะ น้องไก่
เออ มันเป็นเสื้อแบบ วินเทจ นี่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ลายหน้าหลัง
โอ้ยลายหน้าหลังสวย
สวยนะ แล้วเนื้อผ้าเขาดีด้วย
เออมารอบนี้เนื้อผ้าแบบทิ้งตัวดีมากเลยเนาะ
ใช่เนี่ยดู
ใส่สบายๆ
น่ารักนะ
น่ารัก
เนี่ยน่ารักไหม ไม่รู้ตัวอะไร
<laughs>
<laughs>
มาถามไซส์เนาะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อวงเป็นเสื้อนักร้อง
ว้าว
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย ยังไม่ได้ โอ้นี่
เอออุ้ยสวย
สวยไหม
อุ้ยเนอะชอบสีมากเลยอ่ะ สีเฟดแบบ
มันเป็นสีเขาเรียกสีน้ำตาลปะเออน่าสีน้ำตาลแล้วดูลายสิ
เออแบบมันดู สวย มันก็
บางคนเขารับได้เขาก็ ไม่ซีเรียสอ่ะ เนี่ยดูดิ
ใช่
เนี่ยลาย แล้วดูลาย
โอ้ยสวย
ตัวนี้สวยตัวเนี้ย ก็จะมีเยอะแยะเลย
อุ้ยเท่มากอุ้ยตัวนี้
สวยไหม
โอ้ยสวย
ตัวนี้เป็น
โคตรเท่
ตัวนี้
แล้วดู
มันจะมาในไซส์ใหญ่นิดนึงเนี่ย
ชอบคอเขามากเลยอะ
3XL ไซส์ใหญ่ ถ้าใครสนใจก็
อุ้ยอันนี้คอเขาเหมือนแบบเป็นคอแบบ
เขาเรียกคอฟันปลา
เออเก๋มากอะชอบ
ใช่ มันก็ใส่แบบเซอร์เซอร์ fade fade เซอร์เซอร์สวยดี แล้วก็มีตัวนี้
ว้าว
โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้ เดี๋ยว
สวยๆเยอะเลยอะ
เนี่ย นี่
อุ้ยเท่
สวยไหม อันนี้เป็นท่อท่อรถ
เออเท่นี่ส่วนตัวแม่ค้าเนาะเคยสั่งมือหนึ่งมาใส่มือหนึ่งเลยนะ แล้วก็ของแท้แล้วก็แพงแบบเออแพงอะแต่รู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่ามือสองเท่าไหร่พอไม่เห็นมือสองแบบนี้คือ ต่อไปจะไม่สั่งเสื้อมือหนึ่งมาใส่แล้ว <laughs> เออมันดูแบบ
เสื้อ
มันเท่มันดูเป็นเอกลักษณ์อะ
มันดูแบบมันสวยอ่ะ
เออมันสวยเหมือนที่ตัวเองบอกอะ
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมาเวล
โอ้
เนี่ย มีตัวละครทุกตัว
สีสวยด้วย
สวย แต่ว่าตำหนินะพวกเสื้อพวกนี้มันก็จะมีตำหนิแบบเป็นคราบสีคราบอะไรพวกเนี้ยเออมันก็จะสวยๆดี นี่ ตัวนี้ใครเป็นทาสมาเอาไป
โอ้ย
นี่ เจ้านายตัวจริงอยู่นี่
<laughs>
นี่เจ้านายตัวจริงอยู่นี่ เออ
เออสวยดี
สวย สวยมาก ชอบชอบเนี่ยดูดิ
ชอบจริง
เนี่ย อันนี้ก็เป็นเสื้อหนัง
อืม
งานหนัง Star Wars นี่ ตัวนี้ก็สวย เนี่ย
อุ้ยการ์ตูนนี้
ลายเขาเป็นสกรีนที่แบบสวยมาก
เออ
มือสองก็จริงนะ แต่ว่าดูสกรีนสีเขาสิ
อืม
แจ่มสวยไซส์ใหญ่ด้วย ใครใส่หน้าอกเท่าไหร่ก็ลองทักแชทมาดูว่าใส่ไซส์อะไรหน้าอกเท่าไหร่เนี่ย
น่ารักอุ้ยสีนี้สวย
สวยนะ มันออกเซอร์เซอร์ดีนะ
ใช่
มันออกแนวเซอร์เซอร์มันออกเป็นผ้าเทา
ใช่
แบบเนี้ย
เสื้อผ้าแบบเนี้ย มันจะมีเสน่ห์ตรงที่ถ้าเราซักแล้วรีด มันก็ดูแบบสวยเนาะ
สวย เนี่ย ดูสิ
วายชอบผีเสื้ออันนี้ขอ
ชอบไหม ถ้าขอก็
เก็บ
เก็บเลย
รู้สึกว่าจะเก็บเป็น20 30 ตัวแล้วตั้งแต่ขายเสื้อผ้ามานี่มันโอ้
ถ้าขอก็เก็บเลย เออ
ไม่รู้จะมีโอกาสใส่วันไหนมั้งเนี่ย
นี่ นี่ ดูสิ
โอ้ยน้องหมา
เฮ้ย น้องหมาน่ะ
น่ารัก
แล้วมีลายหลังด้วยนะ
ว้าว
เนื้อผ้าสีแบบ สวยมาก
อืมมันเป็นเนื้อผ้าทิ้งตัวที่
อือฮึ
เขาเรียกเนื้อผ้าอะไรอะตัวเอง
เป็นผ้า cotton 100อ่ะสวยใส่สบาย
อืม
นิ่ม ดู
อืม
ยังมีลายหลังด้วย นี
เจ๊น้องวัว
่ เออ ใส่แว่นตาด้วยดูดิ
เออน่ารักอะ
ใส่แว่นตาด้วย เออ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ ใครที่ใส่ไซส์ใหญ่ก็ทักแชทมาดูว่าใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวผมจะได้หาไซส์ที่แบบสวยๆให้ อันนี้ก็สวยนะ
อืม
อันนี้มันจะออกเซอร์เซอร์นิดนึง
อืม
ตัวนี้สวยจริง
แต่มีตำหนิใช่ไหมเต็งบอกอู
เนี่ยใช่
้
ตัวนี้สกรีน
อู้สวย
สวยสกรีนสวยมากแต่เสียดายตรงที่ว่ามันมีตำหนิเนี่ย
แต่ว่ามีตำหนิ
มันมีรู
อืม
ตำหนิ เดี๋ยวจะเอาไปซ่อม ถ้า นี่ก็เอาไปซ่อมไว้ใช้เอง
อืม
สวยจริง นี่ เดี๋ยว
<laughs>
ลายต้นตะบอง
เออ
ตะบองเพชร แล้วก็มีลายนี้ นี่ โอเค เดี๋ยว ขอคัดแยกผ้าอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองทักแชทเพจมาได้นะครับ โอเคครับผม